คือ จดทะเบียนสมรสกันแล้วไม่ได้ใช้ชีวิตสามีภรรยากันเลย3ปี5ปี10ปี15ปี20ปีบางคน ยังไม่ได้หย่ากันเลยแต่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างมีแล้วแต่ยังคาราคาซังทะเบียนสมรสอยู่เลยลักษณะเนี้ยเขาเรียกว่าคู่ร้างมีหลายคนมาถามอาจารย์อาจารย์จริงๆเหรอไม่ได้อยู่กับภรรยาไม่ได้อยู่กับสามีมาเป็น10-20 ปีแล้วจนต่างคนต่างไปมีใหม่กันแล้ว ทะเบียนสมรสใบแรกยังมีผลทางกฎหมายนะคุณไปจดกับใครกี่ใบเป็นโมฆะเป็นทะเบียนซ้อนค่ะไม่มีผลทางกฎหมายมีอยู่คนนึงคุณที่มาบอกอาจารย์ว่าเลิกกับภรรยามา20 ปีไม่เคยไปอยู่เลยมาอยู่กับครอบครัวใหม่เรียบร้อยแล้ว อาจารย์บอกไปจดทะเบียนสมรสไปจดทะเบียนหย่าซะนะคะถ้าไม่หย่าแล้วมันมีผลทางกฎหมายเขามาดำเนินการทางกฎหมายคุณได้นะ ถ้าเขาไม่มาเราก็ไปเขาก็ไปจัดการไปหย่าเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเขาก็มาจดทะเบียนสมรสกับครอบครัวของเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคู่ร้างกันไม่ได้ใช้ชีวิตคู่กันแล้วก็ไปจับมือหย่ากันไปเลยไม่ต้อง